มาสู่เพื่อนตาย DFF อี พี ที่เก้าแล้วก็คือเดินทางมาถึงเฟส
เหลือ สุดท้าย
สุดท้ายสี่อี
เหลือเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองอ่าเหลือสี่
พีสุดท้าย ใช่
อี พี สุดท้าย โอเค
สี่ อีพี สุดท้ายก็จะจบแล้วก็เป็นเฟสที่ว้ายขนลุก
อะไรอีกวะ
<laughs> เป็นเฟสที่ขนลุกขนชันขนพองไปหมดหวาดเสียว
กูเห็นพูดอย่างนี้ทุก อี พี อ่ะ ใครก็ได้ไปคัดรวมได้ไหมว่าแบบ รวมแอนพูดว่า อี พี นี้
<laughs> เป็นอะไรบ้าง
งี้ เออ
ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปดูกันมีเรื่องอยากจะมา survey ทุกๆคนก่อนอยากจะมาสอบถามทุกๆคน
อ่าอ่าอ่าใช่
เอออะ
เราเห็นว่าหลายๆคนมาคอมเมนต์ทฤษฎีเยอะๆ และทีเนี้ยก็เลยคุยกับแอนว่า
อืม
เอ้ย หรือว่าเราลองไลฟ์คุยกันไหม
อืม
ไลฟ์คุยกันก่อน เขาเรียกอะไร
อืม ก่อนที่ซีรีส์จะ on
ก่อนที่จะซีรีส์จะเริ่ม on วันเสาร์ประมาณสามถึงสี่
อืม
ทุ่ม
อืม
อ่า ก็คือมานั่งคุยแล้วก็เหมือนมีช่อง่แชทเด้งมา
ใช
เราก็คุยกับช่องแชทไปด้วย
เออใช่ที่อยากที่อยากจะถามคือแบบถ้าเกิดเราทำไลฟ์อะไรอย่างเงี้ย คุยกันอะเออ ทุกคนจะมาคุยกับเราไหม
คุณคนสนใจจะดูไหมอ่า เพราะว่าเอาพูดกันจริงๆเลยก็เราเองก็อยากจะลองทำคอนเทนต์
คอนเทนต์ใหม่ๆเออ
อ่าทำคอนเทนต์หลายรูปแบบ เพราะว่าเอาพูดตรงๆจริงจังกับการทำช่องมากขึ้น
ใช่ เออเผื่อในอนาคตแบบจะได้มีคอนเทนต์อื่นเกี่ยวกับไลฟ์อะไรนู่นนี่นั่นไลฟ์พูดคุยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยอยากรู้ว่าถ้าจะเริ่มแบบว่าคุยเรื่องซีรีส์เพื่อนตายกันเนี่ยแบบไลฟ์นะเออก่อนที่ชิก่อนที่ซีรีส์เขาจะ
อ่า เหมือน
on air เนี่ยสักแบบสามถึงสี่ทุ่มจะมี
เหมือน warm เหมือน warm ก่อนนะ
อืมเออจะมีคนมาดูไหมอะไรอย่างนี้เออ
มีคนสนใจไหมอะไรอย่างเงี้ยก็
ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยค่ะว่าแบบสนใจอยากดูอยากคุยด้วยอะไรอย่างนี้เราจะได้แบบพิจารณากันในสาม
หรือพี่
อี พี ข้างหน้า
อ่าอ่า
โอเค ถ้าเกิดใครอยากจะไลฟ์พูดคุยกับพวกเราหรือว่าอยากให้พูดคุยแบบมาแชร์ไอเดียกัน หรือว่าอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับซีรีส์เรื่องนี้ แต่อาจจะเป็นแบบเรื่องอื่นเรื่อง
เหมือนอะไรเด้งมาในฟีดก็คุย
เรื่อง เรื่องเออเรื่องพี่ไมค์พี่อโปอื่นๆอะไรใดๆก็ได้ก็ได้นะเมาส์เมาส์เมาส์เด็กก็ได้เออหรือไม่ก็แบบ
มองว่า มองว่าเป็นการอัปเดต เออมองว่าเป็นการอัปเดตกันนะ
มาคุยเรื่อง ที เอส ซี กันอะไรอย่างงี้ก็ได้
อ่า
ถ้าเกิดมีคนอยากอยากไลฟ์อยากคุยก็
คอมเมนต์บอก
คอมเมนต์ค่ะ คอมเมนต์บอก หรือว่าอยากคอนเทนต์อื่นๆอะไรก็ว่ามาลองดูลองดูแล้วกันถ้าถ้ามันอยู่ใน
หรือ อ่ะลองดูลองดู
condition ที่พวกเราไหว เพราะว่าก็มีงานประจำอยู่เนาะอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบเออมันอาจจะเวลาไม่ตรงกันหรืออะไรยังไงแต่ถ้าพวกเราไหวแบบเวลามันตรงกันนู่นนี่นั่นพวกเราจะได้มาทำคอนเทนต์ตรงนี้
อ่า อ่าฮะ อ่า อันนี้ผีเข้าใช่ไหม
ตีเฮ้ยเออค้างที่ไอ้ฟุกมันเฮ้ย
ใครอะ ใครโดดขวางอะ
แทนแทนแทนอุ้ย
อ๋อแทน แต่จริงๆนะ อันนี้อาจจะเป็นภาพที่ทุกคนรอคอยนะ ท็อปต่อยตี มันอาจจะเป็นภาพที่ทุกคนรอคอยก็ได้นะ ท็อปต่อยกับตีอะ
อุ้ย
โอ้ใจกล้ามากอะ ไม่ร้อนตีน
โมเมนต์
ไม่ร้อนตีนเหรอว่าเตะโดนปืนนะที่เพิ่งโดนยิงไปอะไร
เขา moment แบบขอ moment แทนฟุกก็คือจัดมาในรูปแบบ <laughs> อันนี้คือที่เขาขอ moment แทนฟุก
พูดตรงๆนะเหมือนค่ายกวนตีนพวกมึงเล่นอะ เสียงแทน
เสียงแทนเหรอคือรู้สึกเหมือนเหมือนเสียง
เสียงแทน
คือมีจังหวะสะบัดเสียงอะเหมือนท็อปแล้วก็มีจังหวะหนึ่งรู้สึกว่าเหมือนตี
เออว่ะเสียงเหมือนตีเอ้ยไม่ใช่เสียงเหมือนท็อปเสียงเหมือนท็อปแต่ว่า
เออใช่ไหม
อาจจะเป็น sound เสียงตอนที่ไอ้ท็อปกำลังเมา เสียงเหมือนไอ้ท็อปแต่ว่าเสียงมันจะไปนึกออกไหมว่ามันอาจจะเป็นช่วงที่ท็อปกำลังเมายาอยู่แล้วก็กำลังไล่ฆ่าคนอื่นนะนึกออกปะ ก็เพราะตอนนี้ท็อปกำลังเมาอยู่แล้วก็กำลังไล่ฆ่าชาวบ้านชาวช่องอยู่ดังนั้นอาจจะเป็น sound ตอนที่แบบว่าเกิดเขาเรียกอะไรเกิดสติแตกขึ้นมาว่ากูจะลงโทษคนที่ทำร้ายนนท์ ก็เขาเลยเอา sound นี้มาใช้เพื่อที่จะแบบหักขาพวกมึงอะสับหลอกอะ อยากรู้มากกว่าว่าเกิดอะไรขึ้นกับนนท์เมื่อกี้
อุ้ยไอ้ฟุกไอ้ฟุกนี่ก็ ไม่รู้
แต่ว่าน่าจะมีคนลุมกระทืบและตีน่าจะเห็นว่าเกิดอะไรขึ้น ดังนั้น
คือไม่รู้ว่าใช่ตอนที่ตีมาแอบเห็นหรือว่าตอนที่ตีเอา นนมาส่ง
นนท์มาส่ง นนท์มาส่งอยู่แล้วเพราะว่าติไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับนนท์ต่อจากนั้นอะ เพราะว่ายังไปถามมือปืนอยู่เลยว่าเกิดอะไรขึ้นวะมึงจะเสือก
อืม
ตอนหน้าเราจะได้รู้แล้วว่าเพิร์ธมีบทบาทอะไร
อืม หรือเปล่า
ไม่ใช่เด็กเสียอย่างเดียว น่าเป็นเสียงท็อปนะ
คือก็อาจจะเป็นไปได้ว่าจริงๆแล้วท็อปกับตีอ่ะก็ไม่ได้อยากให้นนท์แบบ อะไรขนาดนั้นแค่แค่เพราะว่าอามันขู่เฉยๆก็เลยจำเป็นเออ
อ่าฮะ ตกกระได ตกกระไดพลอยโจร
เออจำเป็นที่จะต้องเอานนท์ไปแต่แบบลึกๆแล้วก็ไม่ได้อยากให้นนท์ถึงขั้นแบบตายถึงอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
เออมันก็คงจะมีแว็บหนึ่งที่รู้สึกผิดในใจมั้งแบบ
อือฮึ
คือแค่กลั่นแกล้งเฉยๆอ่ะแล้วก็แค่แบบ เอาง่ายๆมันแค่แบบสนุกสนานอ่ะมันไม่ได้หวังที่ว่าแบบนนท์จะต้องแบบมีอันเป็นไปเพราะว่าถ้าพูดกันตรงๆแล้วนนท์มีอันเป็นไปแล้วยังไงหรอคือ
อือฮึ
คือนนท์ก็ไม่ได้ทำอะไรให้มันหรือว่า นนท์ก็ไม่ได้มีอิทธิพลอะไรถึงจะว่าต้องให้นนท์หายไปตลอดกาลอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ แต่พูด แต่ที่ผ่านมาทั้งที่เขาพูดมาทั้งหมดนะ คือแม้แต่ตีกับท็อปก็ยังไม่รู้เลยว่านนท์เกิดอะไรขึ้นกับมัน
อ่าใช่
ดังนั้นคนที่พูดคำนี้ได้อะมันจะต้องรู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นกับนนท์
อืม
ดังนั้นใครล่ะ ใครล่ะใครล่ะ ก็ไม่รู้ก็ไม่รู้ก็ไม่รู้อาจจะเป็นอาจอาจจะเป็นอย่างที่พี่พูดก็ได้ว่าท็อปกำลังเมาอยู่ก็เลยพูดออกมา ก็เป็นไปได้ไง
คือตอนเนี้ยไม่รู้ไม่อยากคิดอะไรแล้วหรือว่า <laughs> คือไม่
ใช้เนี่ยตามคอมเมนต์นี้แล้วกันเลิกเดาแล้วดูเอาสนุกดีกว่า
เออ คือไม่อยากคิดอะไรแล้วแต่ว่าก็ไปอ่านไปอ่านคนไปอ่านความเห็นคนอื่นเอาอย่างนี้แล้วกันคือตอนเนี้ยไม่คิดอะไรแล้วแล้วก็ไปอ่านความความเห็นคนอื่นอย่างเดียวเพราะว่าแบบปวดหัวแบบพูดตรงว่าไมเกรนขึ้นแบบ
อืม อืม
<laughs> คือดูแล้วมันไมเกรนขึ้นเกินก็เลยแบบไม่อยากคิดแล้วคือมันมีคนที่บอกว่าไม่แน่ว่าตีอาจจะแบบพอไปเห็นสภาพนนท์หรืออะไรยังไงก็ตามแล้วก็เลยเกิดสงสารแล้วก็ช่วยนนท์มาชุบเลี้ยงเป็นไว้
อืม อ๋อ ทีมเตียนนทีทีมตีนนท์
เออ
อ๋อทีมตีนนท์เหรอ
แบบ คือก็มีคนคิดแบบนี้ว่าแบบอาจจะเป็นตีที่รู้สึกผิดและเอานนท์มารักษาจนเป็นไว้
งั้นถามหน่อยคนแบบนั้นอะนะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันทีเนี้ยเออก็ก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ่าทีมตีนนท์ อ่า
อันนี้คือไปอ่านชาวบ้านเขามาเนาะเออหรือไม่บางคนก็อาจจะไม่รู้อ่ะ
อ่า
คือไม่รู้แล้วไม่รู้ความเป็นไปได้แล้วแล้วก็มีแบบมีเพิร์ทเข้ามาช่วยนั่นแหละอันที่เราเดาไว้
พี่ พี่อ่ะยังให้น้ำหนักว่าแบบเอ้ยเพิร์ธเห็น เกิดสำนึกอะไรขึ้นมาสักอย่างได้ไม่งั้นจะมีเพิร์ธไว้ทำไมแล้วใส่ตัวละครนี้ขึ้นมาทำไมให้นวดอย่างเดียวมันไม่ถูกถูกไหมล่ะ
อืม
การมีอยู่ของตัวละครนี้คืออะไรถ้าสมมติว่าเพิร์ธเห็นว่าเอ้ยอยากจะช่วยคนคนนี้ก็เลย
อืม
เอาคนคนนี้ออกไปจากสถานการณ์เหมือนแบบว่ากำลังจะฝังอ่าสม
อืม
แล้วเพิร์ธต้องเป็นคนไปฝังศพเงี้ยกลายเป็นว่าเพิร์ธเจอว่าอ้าวยังไม่ตายนี่หว่าก็ไม่กล้าฆ่าเองก็เลยแบบว่าเอามาช่วยแต่ด้วยความที่ว่าโดนลุมซ้อมจนหน้าเละไปแล้วทำให้ต้องศัลยกรรม
อืม อ่า
อ่ามีความเป็นไปได้ไงว่าแบบเพราะว่าอย่าลืมว่ามันคือทฤษฎีเดียวกับเรื่อง
แต่สัญสัญญกรรมแม่งจะ หายไวขนาดนั้นเลยเหรอ
เคยดูเรื่องเฉือนไหม
ไม่แต่เรื่องเฉือนมันหลายปีมาแล้วแต่อันเนี้ยคือมันภายในสามปีนะ
อ่างั้นฟังนะไม่ไม่ถึงสามปีด้วยเพราะว่าไว้เปิดตัวมาแล้วใช่
เออมหก เออ
ฟังนะ
ไว้มาตอนมหก
หนัง ตัดเรื่องความเป็นจริงทิ้งไปได้สักเสี้ยวหนึ่งก็แล้วกัน เพราะว่าตอนพ่อผูกคอเนี่ยก็ไม่มีคนมาห้ามอ่านะเรายกความเป็นจริงทดไว้ในใจทิ้งแล้วกันแล้วก็
<laughs> อืม
ถ้าเป็นไปได้อะให้มองว่ามันมีโอกาสเกิดขึ้นได้ใน ความเป็นซีรีส์หรือหนังอะเรามองความเป็นไปได้ใน scope ของความเป็นซีรีส์และหนังนะ
อืม
เราตัดความเป็นจริงทิ้งไว้ก่อนนะ อ่ะแล้วทีนี้ ลองคิดดูดิ ว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้ไหมล่ะว่าที่แบบว่านนโดนทำร้ายจนเสียโฉมแล้วไปศัลยกรรมให้หน้ามันเข้าที่แต่ว่ากลายเป็นว่าศัลยกรรมเปลี่ยนโฉมมามันคือกลายเป็นไว้ทฤษฎีเนี้ยเคยมีภาพยนตร์ออกมาแล้วทั้งอะไรวะเรื่องเฉือนอ่ะเรื่องเฉือนเคยใช้ไอ้นี่ก็เคยใช้ที่ไอ้เจ็ตลีมันเล่นกับไอ้
อืม
อ่าเจสันสเตแฮมอ่ะอันเนี้ยคือเรื่องวอที่แบบว่าเจสันสเตแฮมเขาเล่นกับเจ็ตลีเนี่ยอันนี้ให้แอนดูคือพระเอกอ่ะ ก็คือเจสันเนี่ย
อืม
ตามหาคนที่แบบว่าฆ่าเพื่อนรักไปก็คือเจตไอคนที่ฆ่าก็คือเจ็ตลีนั่นแหละ
อืม อืม
แล้วทีเนี้ยเรื่องมันเฉลยว่าจริงๆแล้วอ่ะคนที่ คนที่เจ็ตลีเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่คนที่ฆ่าแต่คือเพื่อนของมันนั่นแหละที่แบบว่าตอนนั้นไอ้ไอ้มือสังหารนะบุกเข้ามาฆ่าคนในบ้านมันหมดเลยนะเหลือมันรอดอยู่คนเดียวแต่หน้ามันเละมันก็เลยแฝงตัวเป็นไอ้เจ็ตลีนี้แฝงตัวเป็นมือสังหารในวงการนี้เพื่อตามทำลายล้าง
เหมือนกัน
ทุกอย่างหมดเลย
อืม
นั่นแหละก็เลยคิดว่ามีความเป็นไปได้ที่ทฤษฎีนี้จะถูกยกมาเล่นก็คือโดนทำร้ายจนเสียโฉมแล้วไป
อืม
ไปแบบว่าไปสวมรอยเป็นอีกคนหนึ่ง
อืม
มันมีความเป็นไปได้สูงกับทฤษฎีนี้แต่จริงไม่จริงไม่รู้นะขึ้นอยู่กับผู้กำกับจะเฉลย
อืมขอไปเรื่องอื่นเลยแล้วกันเพราะว่าเครียด <laughs> ไม่ไหวละ
อ่ะ
อีกเรื่องหนึ่งก็คือเหมือนมันเป็นความบังเอิญที่เหมาะเจาะละกันเพราะว่าไอสารกล่อมประสาทอะเออมีคนแบบตั้งข้อสังเกตว่าใช่สาร
อืม
ที เอช ซี หรือเปล่าซึ่งมันดันตรงกับชื่อแบบของไอแก๊งพวกนี้กับชื่อเรื่องในหนังก็คือ
อ๋อ
The Hidden Character คือซึ่งไอสาร
อ๋ออ๋อ
ที เอช ซี เนี้ยมันเป็นสารที่อยู่ในกัญชาแล้วมันมีฤทธิ์หลอนประสาทมีฤทธิ์กดประสาททำให้เห็นภาพหลอนทำให้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืม ก็ไม่นะก็ไม่นะโอเคครับแบบ
เออ ก็เลยก็พูดถึงไงว่าแบบเออว่ะคือมันเป็นความบังเอิญที่เหมาะเจาะพอดีว่าแบบสารเสพติดอันนี้ก็ชื่อ ที เอช ซี และแก๊งเด็กพวกนี้ก็มาจากแบบรายการ ที เอช ซี ก็คือ The Hidden Character
โอ้ปอนกิจเก่งขนาดนั้นเลยเหรอแม่งแฝงไว้ขนาดนั้นเลยนะนั่นน่ะปอนกิจแม่งโคตรเก่งเลยนะแม่งทำงั้นน่ะ
<laughs> คิด คิดมาดีแล้ว
โอ้ยเคโคตรเก่งเลยนะไม่ได้ไม่ไม่ได้แดกดันด้วยพูดจริงนะแต่ถ้ามันคิดขนาดนั้นโอ้โหมันเก่งจริงเนี่ย
เอ้ยเราต้องยกความดีความชอบให้ทีมเขียนบทด้วยแสดงว่าทีมเขียนบทเขาก็ค่อนข้างแบบเขียนกันบ้านมาเยอะเหมือนกันนะเพราะแบบการเขียนอะไรพวกเนี้ยมันแบบมันลิงก์กันไปหมดเลยอ่ะ
เออ อ่า ใช่ อ่า กลายเป็นว่ากูรู้สึกอ่ารู้สึกผิดเลยกับการล้อสี่ อี พี แรกอ่ะกูกลายเป็นว่ากูผิดเลยนะเนี่ยที่ล้อสี่ อี พี แรกแม่งตลกไปเลยอ่ะ
เขามีเขามีเหตุและผลไง
อ๋อโอเคโอเค
เออเขามีเหตุเหตุและผลที่ต้องเล่าแบบนั้น
เนี่ย ถ้าเราเลิกดูตอน อี พี สี่นะป่านนี้นะคนแม่งมาคอมเมนต์ถล่มเราพี่กลับไปดูใหม่เถอะค่ะอย่างงี้
เออแล้วก็พูดถึงซี อี พี เนี้ยเป็นแบบว่าเปิดตัวน้องมีโอในฐานะว่าเป็นนิวที่ปลอมตัวมาเป็นแทนเพื่อตามหาน้องเพื่อสืบเรื่องเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับน้องชายแล้วกันแล้วก็คือตอนเนี้ยถ้านับจริงๆอ่ะนิวน่าสงสารมากเลยนะไม่ใช่แค่นนท์คือตัวนนท์อ่ะก็สงสารและตัวนิวที่แบบยังอยู่ตรงนี้เออแล้วเขาแบบเป็นคนที่สูญเสียทุกอย่างโดยที่เขาก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยแบบไปเรียนต่างประเทศแล้วกลับมาก็คือแบบไม่เหลืออะไรเลยแบบพ่อแม่ก็โกรธเขาเลยไม่รู้แบบ
อ่าฮะ อ่าฮะ สืบหา อืม อือฮึ สูญเสียทุกอย่าง นะ เพราะเพราะ เพราะความบรรลัยไส้ของเด็กสองสามคนเอง
เออแล้วคือเรื่องของเรื่องอ่ะจุดเริ่มต้นอ่ะมันมาจากการที่ไอ้ท็อปทำกล้องพังท็อปทำกล้องพังแล้วต้องการหาคนผิดแทน
อ่าคน
ก็เลยไปใส่ร้ายนนท์
คนซวย อ่าฮะ
ซึ่งไอ้ตี ต้องการคนมาเปิดบัญชีม้าก็เลยไปหลอกใช้นนท์อีกทีเพื่อให้นนท์เปิดบัญชีม้าพอนนท์เปิดบัญชีม้านนท์โกงลูกค้านนท์ต้องหาทางเอาเงินมาใช้หนี้แล้วนนท์ก็ไปเอาตัวไปแลกเงินกับครูเก่งเพื่อที่จะเอาไอ้นี่มาส่วนครูเก่งซึ่งเป็นครูที่อยากจะเปิดโปงไอ้แก๊งพวกนี้อยู่แล้ว
มัน แต่ก็เป็นครูเฮี้ยอยู่ดี
ก็เลยเออนั่นแหละก็เลยนี่จนแบบเรื่องแม่งมาจบตรงที่ครอบครัวนิว
เออพังทลาย
เละเทะเออพังสลายใจโอ้โหแบบ
เคย เคยได้ยินในนี้ว่าสำนวนน้ำผึ้งหยดเดียวอ่ะ
เออมันคือเออใช่มันคือ butterfly effect ที่แบบไอ้เหี้ยเอ้ยแค่แบบกระพือปีกนิดเดียวแต่ว่าทุกอย่างแม่งแบบแล้วคือประเด็นอ่ะคนรับกรรมมันไม่ใช่ไอ้ท็อปไง
เนี่ยเรื่องเนี้ย น้ำผึ้งหยดเดียว
แม่งดันเป็นแบบตาสีตาสาแบบครอบครัวเนี้ยน่าสงสารมากเลยอ่ะ
เห็นไหมเห็นยังทำไมพี่ด่าไอ้เฮียท็อปตลอดอ่ะ เห็นไหมพี่ไม่ได้ผิดนะที่ด่าไอ้เฮียท็อปอ่ะ
และไอ้ท็อปอ่ะคือเอาเอาตรงว่ามันก็เกิดมาจากแบบคนที่อยากหนีความผิดเฉยๆอะถ้าถ้าพูดตามตรงอ่ะมันก็คือเด็กแบบเด็กทั่วไปที่แบบคือกูไม่อยากจะใช้สองแสนนะกูจะเอาสองแสนมาจากไหนแค่นั้นอ่ะเออถ้าพูดตามตรงอ่ะมันก็คือเหมือนเด็กที่ไม่รู้จักคิดคนนึงอ่ะแล้วแบบเรื่องแม่งส่งผลมาถึงขนาดนี้อ่ะ
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
อ๋อแล้วก็พอพูดถึงครูเก่ง คือเอาจริงๆแล้วไปนั่งดูไปนั่งอ่านไอ้เปิดประวัติอันนั้นแหละแล้วไปนั่งดูมาว่าครูเก่งอ่ะห่างห่างจากพวกเนี้ยในเรื่องนะห่างจากพวกเนี้ยแค่หกปีเองแล้วถ้านับกันจริงๆอ่ะครูเก่งเออครูเก่งมันประมาณยี่สิบสี่ยี่สิบห้าเออครูเก่งประมาณยี่สิบสี่ยี่สิบห้าซึ่งถ้าเอาจริงๆแล้วอ่ะครูเก่งก็ไม่ได้มีวุฒิภาวะมากขนาดนั้น
อือฮึ อือฮึแต่มีเงินขนาดนั้น
อัน <laughs> เออเขาเปิดติวเตอร์ไงอันนี้อันนี้พูดจริงๆว่าแบบอายุยี่สิบสี่ยี่สิบห้ามัน
อ๋อ
คือเหมือนมันเหมือนโตแล้วใช่ป่ะแต่ความจริงแล้วอ่ะ
เออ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 ไม่เลยไม่เลย
ไม่ใช่ก็อันนี้บอกไงว่ายี่สิบสี่ยี่สิบห้ามันเหมือนโตแล้วแต่ความจริงความคิดความอ่านของคนอายุยี่สิบสี่ยี่สิบห้าไม่แทบจะไม่แตกต่างกับตอนยี่สิบเลย
ไม่ใช่ พี่พูดตรงๆพี่ไม่เถียงเลยเรื่องเนี้ยจริงๆเลย
เออแทบจะไม่แตกต่างเลยอันนี้อันนี้ดูจากตัวเองเป็นหลักก็ได้
เอ๊ะ หรือคนรอบตัวก็ได้
มัน มันจะมาโตจริงๆอ่ะรู้สึกโตจริงๆอ่ะก็คือช่วงยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดที่มันใกล้ๆแบบ หมายถึงว่าความคิดความอ่านนะมันจะมันจะผ่านโลกผ่านการทำงานมาแล้วสักระยะหนึ่งอ่ะไอ้ช่วงที่แบบผ่านการทำงานมาสักระยะหนึ่งอ่ะมันจะเริ่มแบบเรียนรู้อะไรมากขึ้นแบบ คือนึกออกปะว่ายี่สิบสี่ห้ามันคือเพิ่งเรียนจบมาปีสองปีเองอ่ะมันแบบมันยังซึมซับกับตอนเป็นเป็นเรียนอยู่อ่ะเออแบบความคิดความอ่านมันยังใกล้กับตอนเป็นเรียนอ่ะแต่พอระหว่างแบบยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดอะไรอย่างเงี้ยที่มันแบบเริ่มทำงานไปแล้วสักระยะอะมันจะมีความคิดบางอย่างที่เปลี่ยนไปแล้ว
อือฮึ ใช่ ใช้คำว่าพอเจอโลกความเป็นจริงปุ๊บไอ้เหี้ยความคิดเปลี่ยนเลย
เออ เออนั่นแหละแต่ว่ามันก็คือต้องใช้เวลาคือไม่ใช่แค่หนึ่งปีแล้วเปลี่ยนเลยไง
ดี ดี ดีนะเนี่ยเรายังอายุยี่สิบอยู่เลยยี่สิบยี่สิบสี่อ่ะ
<laughs> จริงเหรอ
เออ
นั่นแหละพูดถึงอะว่าแบบความคิดความอ่านของยี่สิบสี่ยี่สิบห้าจริงๆแล้วมันใกล้เคียงกับสิบเจ็ดสิบแปดเพราะฉะนั้นพอมาคิดอย่างเงี้ยก็เข้าใจว่าทำไมครูเก่งแม่งถึง
ต่อเด็ก
ซึ่งอะแต่ก็ไม่ได้บอกว่าสิ่งที่ครูเก่งทำมันดีหรือว่ามันควรทำหรือมันอะไรนะคือสุดท้ายแล้วมึงก็เฮี้ยอยู่ดีค่ะ
ถูกอ่าอ่า นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น
เออ
อ่าอยากให้เข้าใจครูเก่งเฉยๆว่า
ว่าคนคนนึงมนุษย์มนุษย์ใช้คำนี้เออ
มันก็ยังไม่ได้ mindset อ่า mindset ของเขาก็ยังไม่ได้ถูกพัฒนาว่าแบบอ่าเขาเรียกสามัญสำนึกของเขาว่าแบบเอ้ยอันนี้ควรนะอันนี้ไม่ควรนะอาจจะอยู่ในช่วงวัยรุ่นที่ฮอร์โมนยังไม่หมดก็ได้นั่นแหละ
อืม อืม เออเออ
แต่ถามว่าทำถูกไหมก็ไม่ถูกไอ้เหี้ยก็นั่นแหละเราก็ด่าอยู่แล้วล่ะแต่แค่อ่ยากให้เข้าใจ
อืมอ่าพูด ใช
perspective นี้แต่เราก็ด่าอ่า
เออ อืมพูดพูดในแง่มุมของมนุษย์คนหนึ่งไงที่แบบมันเป็นเทาๆอ่ะเนาะ
อ่า
อ๋อแล้วก็ทีนี้มากรณีของพีกับจินคือก็เห็นคอมเมนต์อยู่ว่าคนแบบก็ไม่ get แล้วก็ไม่อินว่าพีกับจินจะรักกันได้ยังไง
อ่าทีนี้อินยัง
เขาก็ยังไม่อินไงดู
อิน
อี พีนี้จบเขาก็ยังไม่อินแต่เข้าใจว่าไม่อินโอเคเรา
อ๋อ
get ว่ามันไม่อินได้คือตัวเราอ่ะก็ไม่ค่อยอินหรอก
อืมแง่แหละมึงพีนนท์อ่ะมึงพีนนท์ตลอดกาลอ่ะ
โอ้ยโทษค่ะไม่ก็นั่นแหละเพราะแต่ทีเนี้ยอย่าลืมว่ามันก็มีกรณีที่แบบ การที่เราได้อยู่ใกล้ชิดกับคนคนหนึ่งมากๆโดยที่แบบมีความสัมพันธ์ทางกายเข้ามาเกี่ยวข้องมันก็อาจจะเกิดแบบอุบัติรักข้ามขอบฟ้าขึ้นมาก็ได้แบบใครจะไปรู้นึกออกปะแล้วคืออย่าลืมว่า ความสัมพันธ์ของพีกับนนท์อ่ะมันเป็นความสัมพันธ์ระยะสั้นมากๆแต่ความสัมพันธ์ของพีกับจินอ่ะมันยาวนานประมาณสามปี
นะ อือฮึ
เออในช่วงเวลาแบบสามปีนั้นอาจจะแบบคือจินมันอาจจะมีอะไรในใจแต่นนท์มันก็คิดที่จะหาแล้วก็มันก็กลายเป็นว่า พีอาจจะเกิดตกหลุมเหวอะไรแบบกลายเป็นชอบนนท์หรือว่าเอ้ยกลายเป็นชอบจินหรือว่าอาจจะไม่ได้ชอบจินแต่แค่แบบสงสารก็ได้เพราะว่าพอการใช้เวลากับจินแล้วเขาอาจจะสัมผัส
อือฮึ อือฮึ
อะไรบางอย่างในตัวจินได้ว่าจินก็เป็นคนดีนะ
อ่าฮะจินจินก็มีมุมหนึ่งที่ดี
แบบเอออาจจะเป็นรู้สึก เอออาจจะเป็นความรู้สึกสงสารก็ได้อาจจะไม่ได้หลงรักจินก็ได้
ขน ขนาดพี่นิวยังแบบว่าเฮโลแล้วก็โหร้องไปกับไอ้พวกนั้นในซีนนั้นเลยไง
เออไอตอนเรียนจบใช่ปะล่ะเออมันอาจจะมีแบบ
ใช่ไหม อ่าฮะ
แว็บหนึ่งหรือความสัมพันธ์หนึ่งที่มันมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็เป็นคนดีนะหรือมันก็อะไรอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเกิดขึ้นได้ความใกล้ชิดกัน
ความใกล้ชิดความใกล้ชิดแล้วก็ฮอร์โมนแล้วก็
มันอาจจะเกิด
perspective ของคนที่แบบว่ายังไม่ได้เจอโลกที่มันกว้างขึ้นมันคืออยู่ในวงแค่นั้นมันก็เลยทำให้มีความรู้สึกที่แบบว่าเกิดขึ้นมาอ่า
เออ สงสารใช้เราใช้คำว่านี้แล้วกันเพราะว่าพีอ่ะอาจจะแค่รู้สึกสงสารจิน
อ่าฮะ
เอออาจจะแบบไม่ได้รักหรือไม่ได้อะไรอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะว่ารักหรือเปล่าหรือยังไงแต่คิดว่า
รักหรือเปล่า
แต่คิดว่าพีอาจจะรู้สึกสงสารจินในแบบเสี้ยวหนึ่งแต่ว่าไอ้ที่หลงรักเหยื่อมันก็มีไอ้นี่ไงสายลับจับบ้านเล็ก
อ่าฮะ อ่า
ที่มาตามสืบสุดท้ายแล้วก็หลงรักเหยื่อซะเองอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นได้ก็ให้เป็นเรื่องของอนาคต
อืม เป็นเรื่องของอนาคตครับ
<laughs> แล้วถ้ามันจะยังไงก็
เป็นเรื่องของอนาคตครับ
แล้วแต่เลยก็ด่าเลยคือถ้าถ้ามีความรู้สึกว่าคือเราอะมองว่าถ้ามีความรู้สึกว่าพีทำแบบเนี้ยมันไม่แฟร์ในความรู้สึกเรานะด่ามันเลยเหมือนที่เราก็ยังแบบรู้สึกว่าโอ้ยตีก็ไม่น่าจะขนาด
อืม ไม่ได้เชียร์ตินนท์
เออไม่ได้เชียร์ตีนนท์แต่ว่าก็ชอบเจเจไงเราก็เลยมีความแบบ
อ่า
bias ฝั่งตีนิดนึงอะไรอย่างนี้
มา ไม่สนชอบไมอาโปครับ เอาคนละเรื่องคนละเรื่องโทษที
<laughs> ขอชมนักแสดงเพราะว่า อี พี นี้คือเรารู้สึกแบบอินกับน้องมีโอนิดนึงตรงที่ว่าเราเห็นมาตั้งแต่ในรายการดูในรายการมาตลอดคือเอาจริงๆก่อนดู อี พี เนี้ยก็เพิ่งดู อี พี เจ็ด ของ ทีเอชซี
อือฮึ
ไปซึ่งใน อี พี นั้นอ่ะเหมือนน้องเขาอ่ะรู้ตัวเลยว่าเขาอ่ะไม่ไม่เขาเรียกว่าไงอ่ะไม่มั่นใจที่จะมาเป็นนักแสดงแล้วก็คิดว่าตัวเองอ่ะน่าจะไม่ fit in กับการเป็นนักแสดงแต่น้องอ่ะอยากเป็นนักร้องอยากเป็นนักดนตรีอะไรอย่างเงี้ยเออ
อือฮึ Be On Cloud Music เปิดรับอยู่นะครับลองไปสมัคร Be On Cloud Music ครับ
<laughs> เออนั่นแหละคือน้องบอกว่าน้องน้องไม่ไม่ fit in กับการแสดงเท่าไหร่นู่นนี่นั่นแล้วก็พอพอน้องรู้สึกว่าไม่ fit in เนี่ยมันเกิดไม่ joy ขึ้นมาไงทำให้แบบบางครั้งน้องก็ดื้อดื้อจนแบบพี่ปอนน่ะถึงขั้นแบบลงดาบจะเอาน้องออกอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ ฟันทิ้ง
เออคือถึงขั้นแบบว่าคืองั้นมีโอออกไหมแบบเพราะว่ามีโอดูแบบไม่ตั้งใจไม่นู่นไม่นี่ไม่นั่นอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแต่สุดท้ายแล้วแบบอ่าพอเขามาลงความเห็นกันอะแบบผู้ใหญ่คุยกันว่าสุดท้ายแล้วเราต้องให้โอกาสเด็ก
อือฮึ
แบบถ้าถ้าน้องยังอยากได้โอกาสตรงนี้อยู่เราก็ควรจะให้โอกาสน้องเพราะว่าในอนาคตอ่ะคือถ้าน้องแบบอยากได้โอกาสแล้วมันจะไม่มีโอกาสตรงนั้นให้
อืม อือฮึ
อ่ะสุดท้ายพี่ปอนเขาก็ใจดีเขาก็ให้โอกาสน้องได้แบบพิสูจน์ตัวเองต่อว่าน้องเข้ามาที่นี่น้องต้องการอะไรบางอย่างกลับไปเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วสุดท้ายก็ออกมาเป็นมีโอแบบที่เป็นนิวในวันนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกแบบ
อืม อืม อืมเหมือนเห็นลูกโต
นิดนึงอ่ะเออแบบรู้สึกนิดนึงว่าเออมีโอแกก็ทำได้นะเว้ยแกก็เก่งเหมือนกันแบบคือมันไม่ทำร้ายเราจริงๆในบางครั้ง <laughs>
ไม่อยากร้องเพลงนั้นออกมาใช่ไหมมึงไม่อยากร้องเพลงนั้นออกมาใช่ไหม
คำว่าพยายามไม่เคยทำร้ายสักคนที่ตั้งใจเขา
เออเพลงโชนิจิ
ลองลองลองถูกปะวะ
ถูกถูกถูก
<laughs> เออนั่นแหละคือแบบเนี่ยความพยายามมันก็เกิดผลดีกับตัวน้องเหมือนกัน
อ่าฮะ
เออที่จะบอกคือน้องก็เก่งเหมือนกันนะที่แบบผ่านช่วงเวลาความแบบสับสนเขาเรียกอย่างเงี้ยกันสับสนแบบในใจตัวเองอ่ะเออต้ากับคอปเปอร์เหมือนกันฉาก
อืม
sex scene คือฉาก sex scene มันไม่ใช่แค่เรื่องแบบเพศสัมพันธ์อย่างเดียวมันคือมันเป็นเรื่องของการแสดงเนาะแล้วน้องต้องแบบคิดว่าน้องอ่ะต้องใช้สปิริตในการแสดงนั่นแหละเพราะว่ามันเอาเอาง่ายๆว่ามันต้องโชว์เนื้อหนังอะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งน้องอ่ะเก่งมากที่ผ่านแบบจุดนั้นได้แล้วรู้สึกว่าน้องเล่น
อือฮึ อ่าฮะ อ่าฮะ
take เดียวด้วยอ่ะ
อันนี้ถามได้ไหม รู้แหละว่าจะโดนด่าแต่อยากถามอะไอฉากตบตูดเนี่ยอิมพอไว้ปะ
คิดว่าน่าจะอิมป่ะเพราะว่าแบบแต่ว่าดีนะคือถ้าอิมอ่ะคือดีนะเออแต่คิดไม่แต่คิดว่าการ
แม่งโคตรฟิลเลย
improvise เขาอ่ะก็อาจจะคุยกันก่อนนั่นแหละเพราะว่ามันเรื่องมุมกล้องเรื่องอะไรอย่างนี้ด้วยไงน่าจะแบบส่วนหนึ่งก็คืออิมหน้ากองแต่ว่าน่าจะคุยกันก่อนว่าเราจะอิมแบบไหน
อ่าฮะ
อะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็แบบตาม feel ตามอะไรให้มันแบบไม่หลุดกรอบอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันต้องมีเรื่อง
อ่ะฮะ
blocking เรื่องอะไรอย่างงี้แหละแต่ว่าสปิริตน้องอ่ะเออคือชื่นชมเลยว่าแบบคืออายุไม่ถึงยี่สิบห้ากันทั้งคู่เลยอ่ะแต่ว่าสปิริตในการแสดงน้องมาเต็มขนาดนี้อ่ะคือในอนาคตอ่ะไม่ว่าคิดว่าในอนาคตไม่ว่าบทไหนอ่ะคือน้องจะสามารถผ่านไปได้แน่นอนเพราะว่าสปิริตใจน้องมันมาหนักขนาดนี้แล้วอ่ะเออก็แบบชื่นชม
อ่า อืม อือฮึ ภูมิใจในตัวนะฮะนี่ดูภูมิใจมากเลยนะครับ
เออเหมือนเลี้ยงลูกเลย <laughs> ก็เราเห็นมาตั้งแต่แบบเปิดตัวไง
มันเลี้ยงลูก ไม่ตามชื่อ channel ไง Beyond Cloud แฟนคลับอ๋อ
หมามีไม่ไม่หมามีหมามี
อ๋อนึกว่า channel Beyond Cloud แฟนคลับไม่ใช่
เออ แบบภูมิใจไงเห็นเขามาตั้งแต่ในรายการ ที เอส ซี แบบเราก็ดูแบบพัฒนาการน้องๆมาอะไรอย่างเงี้ย
ครับผมนี่คือความรู้สึกที่แม่เห็นลูกโตนะครับจำไว้นะครับทุกคนอยากทิ้งสเปซให้แบบว่าให้ไปคิดทฤษฎีกันต่อเพราะว่าอันเนี้ยอยากยังไม่อยากแบบว่าสรุปหรือว่านำเสนอทฤษฎีอะไรใหม่เพราะว่ามันตรงมาตามที่แบบว่าเราคาดเดาไว้ในช่วงแรกๆอ่ะมันตรงมาอย่างนี้เลยแต่ถามว่ามันจะมีพลิกไหมเราอยากให้พลิกเราอยากให้ลองเงิบเลยล่ะเพราะว่าเรารู้สึกว่าการที่แบบว่าอ่าซีรีส์ซีรีส์ที่แบบว่ามันเป็น
<laughs> อืม อืม
horror เงี้ยการมี plot twist อ่ะมัน
เนี่ยอันนี้เป็น thriller thriller horror จะเป็นผี
อ่าที่ อ่าช่างมันเถอะ thriller horror อะไรพวกเนี้ยอ่าซีรีส์แนว thriller horror หรือว่าแนวฆาตกรรม slasher อะไรพวกเนี้ยการมี plot twist อ่ะมันจะเป็นเสน่ห์และทำให้คนจดจำ
อืม
คุณจะทำให้เราจดจำได้ไหมคาดหวังนะครับ อี พี สุดท้าย
อืม
อ่า
ประมาณนี้แหละที่จะพูดคืออวยอวยเก
ประมาณนี้ อวยิอวยยับอะ
นอวยเกิน
อยากจะขอให้ subscribe กันเยอะๆหน่อยเพราะว่าอันนี้พูดพูดจริงๆเพราะว่ามันจะถึงพันหนึ่งแล้วพอมันถึงพันหนึ่งแล้วมันจะเราจะสามารถต่อยอด
อืม
YouTube Channel ของเราได้ต่อดังนั้นถ้าสมมติว่ายอดถึงพันหนึ่งแล้วจะขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
อืม อืมค่ะคือจริงๆอ่ะเราจะพยายามจริงจังกับตรงนี้แล้วคืออยากอยากจริงจังก็เลยอยากอยากมีความรู้สึกว่าทุกคนจะจริงจังไปกับเราไหมคือไม่งั้นมันก็ว้าเหว่อะเนาะเออก็เลยแบบแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ดูแล้วก็
ขอบคุณครับ ใช่ เออ อ่าฮะ ก็
subscribe แล้วก็ตามเชียร์ตามอะไรมาโดยตลอดแบบทุกๆคนเลย
ขอบคุณที่จำได้ด้วยแหละขอขอบคุณมาก
เออขอบคุณที่ทำให้เรามีวันนี้
ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ channel หน้านะครับไม่ไม่ไม่แล้วใช่ไหมโอเค
เฮ้ยไม่ไม่ดิไม่ดิ อี พี หน้า อี พีหน้าแค่
โอเค
อี พี หน้าก็พอโอเคประมาณนี้
โอเคครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ